โอ้โห บรรยากาศยามเช้าที่สัตหีบนะ กาแฟแก้วแรกของน้าเล็กที่สัตหีบสลับ ปีใหม่ฮะ พอเพิ่งกลับมา กับบรรยากาศสวนดอกไม้ที่สวยนะสวยงามฮะดูเลย สบายตาสบายใจมีความสุขฮะ นี่ สวนดอกบานชื่น สวยงามมากๆเลย สวัสดีครับ เช้าๆกับบรรยากาศ สวนดอกไม้ที่สวยนะ กลับมาสู่โหมดเดิมแล้วนะหลังจากที่ น้าเล็กกลับบ้าน ต่างจังหวัดที่สุรินทร์นะ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ ร่วมสัปดาห์นะก็มีความสุขดีฮะนะ ก็เตรียมวางแผนเรื่องของการเกษียณแล้วนะไปใช้ชีวิตอยู่ก็มีความสุขดี แต่ว่าทำอะไรยังไม่ได้เยอะเลย แวบๆก็หมดเวลาซะแล้วเลยต้องกลับมาสู่โหมดเดิมๆนะ ก็ คงหาโอกาส กลับไปอีกนะ ไปเตรียมสถานที่ไปเตรียมอะไรอีกเยอะแยะนะ ที่เราจะไปอยู่ เพราะว่า เวลาที่จะเกษียณเนี่ยมันอีกแค่3 ปีกว่าๆถือว่าไม่เยอะเลยนะ ถ้าเราจะทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บปั๊บนะก็ต้อง ใช้เวลาพอสมควร ต้นไม้กว่าจะโตนะธรรมชาติ อะไรที่เราจะไปอยู่เนี่ย มันก็ต้องเตรียมตัววางแผนไป นะ ก็ นี่แหละ การวางแผนชีวิต นะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง โลกแห่งความเป็นจริงก็กลับมาก็คือนี่แหละ กลับมาสู่โหมดเดิมๆ เตรียมตัวนะทำงานเราอีก ไปเรื่อยๆนะเนี่ยบรรยากาศเช้านี้ฮะนะ มุมกาแฟของนาเล็กก็ สวยๆงามๆแบบนี้แหละ มีความสุข กับชีวิตในทุกวันนะ นั้น สำคัญคือวันนี้นะต้องดีที่สุดวันนี้ต้องมีความสุข อย่าไปรอวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าแต่วันนี้ ต้องมีความสุข